นี่ตั้งแต่อยู่มาไม่เคยเจอผู้หญิงอยากได้เสื้อบอลเลย
ให้เลย
มีแต่ผู้ชาย
เดี๋ยวป๊าป๊าอ้อยอัดแป๊บนึง ภูใช่ ไหนคะสีชมพูไหนคะภู ไหนสีชมพูหนูหยิบก่อนหนูหยิบสีชมพูก่อน วิจิหยิบสีชมพูก่อนไหนสีชมพูหยิบมาพี่อ้อยดูก่อน เร็ว เร็ว ไอหยิบหยิบมาค่ะ ไอหยิบใส่ใหม่นะคะ อาวิจิหยิบใส่ใหม่ค่ะ ภู ใช่ กล่องไม้
เออ
กล่องไม้ กล่องไม
ไม่ได้หรอกอันนี้อัน้นี้ไม่รู้ละ
บายใช่แต่หนูทำก่อนหนูทำก่อน หนูทำก่อนหนูหนูมาวางตรงนี้ลูก
อืมแต
วางตรงนี้ค่ะเอากล่องมาวางตรงนี้ดีกว่าลูก
่ เอ็มก็จะเล็กไปนิดนึง
เอากล่องมาค่ะเอาวางตรงนี้นะคะ
ไม่ไม่ด้วยความต้องเป็น
เอ อ
M
ใส่
ผมเป็น L
ถูกต้องค่ะสี่เหลี่ยมสีแดงเอาวงวงรีค่ะหันค่ะอาหารค่ะใส่ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
พี่กีใส่ใส่สีเหลืองลงไปลูก
ใส่ไม่ได้แน่ๆ
สีเหลืองใช่ โอ้โหถูกต้องค่ะ
ผมไม่เคยเห็นเขาแต่ผมเห็นเสื้อ
ใส่ดีๆค่ะใส่ดีๆอาหารมันไม่ใช่ใช่ไหมเออมันไม่ใช่หนูต้องหาให้มันถูกต้อง
ที่
อืมเก่งจังเลยลูกเก่งมากค่ะ
ครับใส่ไม่ได้เสียใส่ได้
ต่อไปอะไรคะ เมื่อกี้เอาโอ้สีเหลืองถูกต้องเก่งมากเลย สีฟ้าไม่ใช่ลายนี้ลูกหาใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่อันใหม่ลูกหา
ผมของเทียมของที่ขั้วเลย แมนยู
หมุนหมุนลูกหมุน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 วิจิหมุนหมุนหมุน
ทะเลาะกับลิเวอร์พูลแน่
อันไหนดีเอ่ยสามเหลี่ยมลูกสามเหลี่ยมนี่ไงคะนี่สามเหลี่ยมค่ะ ใส่ให้ถูกทางนะคะ ใส่ให้ถูกทางค่ะเร็ว
แสดงว่าเขาเป็นอริกับเรา
ใส่ค่ะ
แดง ไอหนึ่งก็แมนยูไง
ใส่สิคะ
ที่แรกว่าแมนไอเด็กพวกนี้มันโตมาในตอนที่แมนยูมันเจริญไง
อืม ใส่ค่ะใส่ วิจีใส่ให้ถูกสิลูก
มันโตมันโตมาในตอนที่แมนยู
เอาออกมาใส่ใหม่ก็ได้อ่ะแล้วออกมา
แมนยูเขารุ่งเรืองไง
เบาๆค่ะเบาๆ เบาๆนะ วิจีเอาปิดปิดใส่ช่องมันสิลูกช่องที่มันเป็นรูปไงคะ ใส่เข้าไปใหม่สิเร็ว เร็ววิจีทำใหม่สิเร็ว สามเหลี่ยมเปิดออกมาวิจีเปิดกล่องก่อนวิจีเปิดกล่องนะหามุมได้ไหม หามุมได้ไหมคะเปิดค่ะนี่พี่อ้อยบอก เปิดอย่างนี้ค่ะเปิดอย่างนี้ค่ะไม่เปิดโอเค อืมแล้วก็ปิดค่ะปิดวิจิปิดก่อน อืม หาอะไรอะลูก